สิบ่ถามเธอเคยรักใคร ก่อนมาเจออาย
ดีใจมากเพราะว่าเราก็แบบเราก็ร้องเพลงกับศิลปินในดวงใจเราด้วย แล้วก็แบบว่าอีกอย่างหนึ่งก็ตื่นเต้นกันแต่ว่าพี่ๆเขาก็แบบมาสนุกนะพี่เท่นะวันนี้สนุกมาก
ใช่ครับวันนี้วันนี้สนุกมากครับ
สนุกมากเลย
ตัวตัวพี่เองก็ต้องบอกว่าลุ้นนะฮะเพราะว่าเพลงนี้เคยฟัง
อืม
นะฮะแต่ว่าไม่ได้ฟังบ่อยเพราะนั้นเนี่ยจะเกรงๆหน่อยกลัวกลัวเรื่องเนื้อเพลงมากกว่านะครับแล้วก็ไม่เคยร้องเลย
ค่ะ อุ๊ยแต่พี่เท่ร้องมาเอาพูดตรงๆนะคะอู้เสียงมวลหนุ่มแห้งแล้วก็แบบขนคิงลุกกับบ้านเฮาขนคิงลุก
ขนคิงลุกอ่าบ้านพี่เหมือนกันขนคิงลุก
ขนคิงลุกอีก <laughs> จริงๆค่ะเพราะมากเลยวันนี้แล้วก็ดีใจได้เจอพี่ๆหลายๆคนด้วย
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอาย อยากให้เธอมีความสุขเสมอ
พี่เป็นคนที่ถ้าร้องเพลงคู่กับ ผู้หญิงนะฮะ จะเป็นอย่างเงี้ย คือพอพอเวลามองหน้าแล้วก็จะเนื้อเนื้อหายไปเลยเป็นคนที่ร้องเพลงคู่น้อยมากครับส่วนใหญ่ร้องร้องคนเดียวมากกว่า <laughs>
ทีมเจอไอ้หนุ่มผมยาว น้องสาวก็ลืมพี่หมดสิ้น
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนที่จะเริ่มร้องเนี่ยนะผมคิดว่าเราจะอาจจะทำกันได้สักประมาณนี้อ่าเพราะว่ามันสดมาก
อ่าอ่าอ่า สดมากสดมาก
ใช่ไหม คือรู้จักเพลงแน่นอนครับแต่ว่าพวกเนื้อร้องเนื้อร้องอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้มีความคุ้นเคยจนกระทั่ง
ชิน
คล่องฟืดอะไรเงี้ยนะ
อืมฟังปึ๊ดอืมใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นมาซ้อมกันสดๆบนนี้
จริง
แต่ปรากฏว่าพอจบเพลงแล้วเนี่ยนะครับเฮ้ยรู้สึกว่า จากตรงนี้เนี่ย มันได้ขนาดนี้ว่ะมันเหนือความคาดหมาย
คือ ใช่ครับคือจริงๆเรามาเจอกันเนี่ยเรารู้สึกว่าเราพะวงกันนิดนะใช่ป่ะ
ครับ ใช่
เรามีความพะวงแต่ว่าพอแบบมีดนตรีมีอะไรแบบมีแสงสีเสียงเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องสนุกไปกับมัน
ใช่ใช่
มันเจ็บใจเจ็บใจเสียจริงๆมาทอดทิ้งให้เหลือแต่ตัวเปล่าๆมันปวดใจปวดใจเหลือจะกล่าว อกพี่ร้าวดังลูกมะพร้าวตกดิ
แบ่งท่อนเนี่ยบางที ผมขึ้นก่อนเสร็จปุ๊บอีกท่อนหนึ่งพี่จิ๊บต้องขึ้นละอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องสลับกันแล้วแบบเอ๊ะยังไงแล้วเราซ้อมกันแค่ครั้งเดียว
อ่า ใช่ใช่หนึ่งครั้งแต่ว่านี่ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพรสวรรค์ของการเป็นนักแสดงของน้องอ้นเลยนะครับเพราะว่าไวมากปกติร้องเพลงเนี่ยเราจะไม่ได้แบบมีการซ้อมไม่ได้มีไอ้เตรียมเติมท่าทางอะไรล่วงหน้าเลยนะครับจนสีหน้าท่าทางการออกมือไม้ต่างๆเนี่ยแต่นี่พอเราอยู่เวทีปุ๊บอย่างนี้พอเราเหมือนกับว่าส่งซิกกันด้วยสัญญาณความรู้สึกหรือ
ขอบคุณครับ อืม สัญญาณความรู้สึกใช่ใช่ใช่
สายตานิดหนึ่งพับอ่ะเอ้ยมาเลยรับเลยแต่ลูกจบก็ไม่ได้มีซ้อมนะประเภทอย่างเงี้ยอ่าไม่มีมาเอง
มาเลยใช่ครับ <laughs> คือ เหลือบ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 มองเอาเอาได้มาอะไรอย่างนี้
อ่ะเหลือบมอง มาเลย
เออ
ครับ
คือเน้นเน้นความสนุกครับคือคือเราเราเหมือนมาทำโชว์มอบความสุขให้กับทุกๆคน
ใช่
แล้วก็มันเป็นเกียรติมากได้ร้องเพลงกับจิ๊บขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย
ใช่ โอ้ยเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันที่ได้ร้องคู่กับน้องอ้นนะครับน่ารักมากๆเชื่อว่าโชว์วันนี้ก็น่าที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้มีความสุขมีความสนุกอยู่หน้าจอทางบ้านนะ
อืม อืม
ครับแล้วก็ยังไงก็ตามก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานละครของพวกเราด้วยนะครับของน้องอ้นตอนนี้เรื่อง
ครับ บุพยาเสือครับแล้วก็อีกไม่นานเกินรอครับคุ้งเสน่หานะครับกำลังจะ on air แล้วนะครับ
สุดยอดเลยครับแล้วก็ของผมนี่เพตรานฤมิตนะครับกำลังถ่ายทำกันอยู่ออกเมื่อไหร่สนุกแน่นอนครับ
ของพี่ครับ อืม ครับ
ไมค์คู่ไม่รู้ใคร The Featuring Show.